สวัสดีครับ สู่คู่สู่คนพบพ้อกับบ่าวแอ๊ดคือเก่าแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากินหอยหอมครับ หอยหอม เขาเอิ้นหอยหอมครับนี่ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าทางใดเขาเอิ้นหอยหยังแน่บ่ นี่ครับ หอยหอมครับพี่น้อง บ่แม่นหอยจูบเด้ อันนี้มันสิเป็นหอยที่อยู่นำป่านะครับ บ่แม่นหอยเดื่อ หอยเดื่อกะหน่วยใหญ่กว่านี้ครับ อันนี้เขาเอิ้นหอยหอม นี่หอยหอมครับ สิต้ม ต้มแล้วกะสิกินกับตำบักหุ่งครับมื้อนี้ โอ้ย เว้าแน่ ฮอดตำบักหุ่งน้ำลายไหลโลด <laughs> โอ้ย ติดตามเบิ่งครับพี่น้อง น้ำกำลังเดือดครับ เดี๋ยวไปหาเอาตะไคร้เอาใบมะขามใส่ก่อนครับ อันนี้คือหอยหอมครับ หอยหอม หอยหอม ต้มหอยหอมกินกับตำบักหุ่งครับมื้อนี้ ติดตามและรับชมเบิ่งครับ ไปกินกันเลยครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีครับทุกคนทุกคน มากินข้าวครับมื้อนี้ ต้มหอยหอมครับ หอยหอม เคยกินบ่พี่น้อง
จริงๆ
หอยหอม ตำบักหุ่งครับ มีสะตอพร้อม แซ่บๆ ครับพี่น้อง
สำหรับของยาย
ทอดไก่นำครับ
ปอเปี๊ยะเจ้านี่แซ่บเลย ก็ยังแซ่บเลย ปอเปี๊ยะยาย ยายอยากกินหลายมื้อ
นำมาพี่น้อง
แซ่บ
หอยหอมหน่วยใหญ่ๆ ครับ ลักษณะหอยหอมครับ อุ้ย มันสิอยู่นำตรงนำป่าดอกพี่น้อง หากินยากได้ทุกมื้อนี่ กินกับตำบักหุ่งครับพี่น้อง คล้ายๆ กับอันหอยจูบครับ
เมื่อยพี่น้องเอ้ย ไปออกมาตลอดแล้วเนาะ หายหน้าหายตาไปนำสองเฒ่าเนาะ
กินข้าวเช้าครับพี่น้อง
ไอ้อะ เป็นเปลือกหอย บ่ค่อยมีเวลา
มา มาพี่น้อง เอาเดี๋ยวเราล่ะ คืออยู่ ไม่กินแนวนี้
แซ่บจะบ่อยอะ
พี่น้อง
แซ่บ
ครับ
กินคำเขาคำใหญ่ๆตุ้ยใส่มัน คำใหญ่ๆ
เปรี้ยวดีเปรี้ยวดี สุกสุก มามาพี่น้องกินกันแซ่บ
เช็คโต๊ะเสร็จแล้วฝากเอาโต๊ะมาคืนด้วยนะครับ
ครับ เดี๋ยวพ่อเอาไปคืนนะครับ
หัวหอม
หอยหอม
สตอ
หากินได้เฉพาะยามนี้เด้อครับพี่น้องหอยหอม พอยามฝน ยามแล้งมันเข้าง่ายน้ำปลาน้ำดอนบ่ค่อยได้กินมันดอกครับ หายาก กินก็กินแถวยามนี้ สุดยอดสุดยอดพี่น้อง แจ่ว เฮ็ดแจ่วผงครับพี่น้องแจ่วผงบีบมะนาว จ้ำ
ลืม
อิหยังอ่ะ เฮ้ยมันอยู่ ได้ละมั้ง
หลายคนอยากกินอยู่
ห่อห่อ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ของดียาย
ต่อใส่น้ำเฮา อิหยังอ่ะ
ซุปหน่อไม้พ่ออยากกินอยู่ โอ้แม่นหมกหน่อไม้พี่น้อง
เอาลงไปแล้ว เจ็บไหลลง
บ่ไหลอ่ะเอาออกอันนี้ก็บอกอ่ะเอาไก่ออกก็ได้ ไก่ก็ได้
เอาของหวานมันก่อน
ทุเรียนบ่ ได้อยู่ดอกยังตั้งนี่นั่นดอก หมกหน่อไม้ แซ่บเลย กินคำใหญ่ๆเลย
รสชาติมันก็สิออก แซ่บๆเนี่ย มันๆครับพี่น้อง มันก็สิแซ่บกว่าหมูหอยจูบ หมูหอยจูบนี่มันก็สิรสชาติอีกอย่างหนึ่ง หอมๆเลย
เวลายำมันสิยำกุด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 พี่น้อง
มันสิสไตล์เดิมกับมันหมูหอยเดือ
หอยเดือมันขมจ้ะนะอันนี้มันบ่ขม
เอ้า ก็ยังว่าขั้นตัดอันตัวขมออก มันก็สิคล้ายๆกัน
หอยหอมแซ่บกว่า
หอยหอมครับหอยหอม มันหอยเหม็นนะ คันหอยตายกับเหม็นคือกันหรอวะ
จ้ะ อืม ขอโทษพี่น้อง กินมุมมากไหม จัดมาขั้นเบาแอด
ข้าวเช้าเด้อครับข้าวเช้า บ่แม่นข้าวเที่ยง ตำหุ่งกะ สิขาวๆในจักหน่อยครับพี่น้องมัน กินเผ็ดบ่ได้ช่วงนี้ เฒ่าแก่กัน ดินบางนะพี่น้อง เผ็ดหลายมันก็บ่ดีดอก
ไอ้คนขายขนมปอเปี๊ยะเนี่ยคนในบ้านเท่านี้บ่
ไส
ที่ขายขนมปอเปี๊ยะตรง
จั่งใด
หน้าชงเด้
บ่ได้สังเกตเลย
ที่เราขายสายไหมนะ
สิบ่แม่นนะบ่ บ่ได้สังเกต ข้าจะขายลอตเตอรี่ แต่ตอนนี้ก็ แต่พุ่นละ แต่ FC เพิ่นส่งมาให้ครับ บอกแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ อยากยามใดก็เอามากิน
กินเบิดแล้วเหรอ ต้มแล้วแช่ตู้เย็นไว้พี่น้องโอ้ยกินแซ่บ ต้มแป๊บนึง ประมาณ3 นาทีก็ต้องต้มโดน
บรรยากาศบ้านเฮาก็ได้เนาะโอ้ย กินข้าวกินน้ำมาเนาะปีนี้เนาะ โอ้ยอยากจอยในจังหน่อยเว้ยปีนี้ หอยแห้งน้ำแดงฝนบ่ค่อยตก หอยหอมก็ได้ มันมีหยังกิน บ่ได้ไปหาเองเด้อพี่น้องลืมบอก ซื้อ ตลาดมื้อนี้ตลาดวันจันทร์อำเภอปทุมราช
หอยจูบก็จะมาแกะขายแล้วโลละ50 บาทแล้ว ที่เขาจะเอาปลูกปอกแล้วนะ ก็มีหอยหอมไปแล้วอ่ะ เขาแกะเป็นจำนวนนะ ถุง50ถุงละ100
สำบายเนาะทุกมื้อนี้
หืม
สำบายครับเนาะ
พี่น้องเอ้ยแซ่บ เห็นในคลิปที่เขาจับไปหากับ พ่อให้เขาเจ้าอยู่ดอกโลละ100ก็ได้
มันถึกได้นี่
ฮะ
ถึกได้นี่ปีนี้
เจ้าเคยขายซื้อคอยกินนั่นโล80ได้
แม่นบ่ ปีนั้นว่าโล120อยู่
บ่3 ปีที่แล้วบ่
บ่
ไก่นั่นบ่มี มายังไม่ได้กินมันบ่มี
ปลาแหลก ปลาแหลกตอนนี้ แซ่บๆพี่น้องเอ้ยกินเบิ้ลบักหลายเด้อพี่น้อง
ฉีกกันนะไอ้ ได้ฝนจีกตอนปลาแดก
ปลาเข็งอย่างดีพี่น้อง โอ้ตอนแดงครึ่งครับ สุดยอดสุดยอด มานั่งครับ
เห็นไหมมีคนฉีกต้นไปแดงกิน บ่ได้ฮักจังได๋เนาะเห็นบ่
อย่าหอดมือ สองมือเลย
เฮ็ดได้บ่ อ้าย ท้องมันรับบ่ได้เหรอ
ส่วนตัว เอาไปกินตอนเที่ยง
แต่ปากมันบ่ทัน
ต่อ อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย ของหวานกันครับ มีทุเรียนพร้อมครับพี่น้อง มักทุเรียน
พอจะอยู่ไส ไสไปงานเขาเจ้าผมมั้ง มันเฮ็ดงานพุ่นแล้ว
หวานดีอยู่
แซ่บอยู่ จริงๆแล้วมันมีต้นต้องซื้อกินจ้ะ
เอ้า เดี๋ยวมือจุบจับจุบจับเลย ยังไงก็อิ่มแล้วพี่น้อง ฝากไว้ส่ำนี้แล้วครับพี่น้อง
อย่าลืม
ลืมกดแชร์กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้เก่าครับ จังไดก็ได้ แล้วก็ยังกดติดตามนะครับ เอาไว้ส่ำนี้นะครับผม
จ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า